ยินดีต้อนรับกลับสู่ช่อง Auto Zone วันนี้เราจะพาคุณไปดูรถที่หลายคนรอคอยกันมากที่สุดนั่นก็คือ 2025 Mahindra Thar Roxx 5 เรามาเริ่มที่การออกแบบภายนอกกันก่อนรุ่นใหม่นี้มาพร้อมกับดีไซน์ที่ดูดุดันและทันสมัยเส้นสาย ที่ชัดเจนทำให้ดูแข็งแกร่งมากยิ่งขึ้นกระจังหน้าก็ยังคงสไตล์ดั้งเดิมของ Mahindra เอาไว้ขณะที่ไฟหน้า LED เพิ่มความทันสมัยเข้ามาส่วนบังโคลนมีความโดดเด่นและล้ออัลลอยขนาด 18 นิ้วใหม่ ก็ทำให้รถดูทรงพลังมากยิ่งขึ้นนอกจากนี้การเพิ่มประตูอีก 2 บานยังเพิ่มความสะดวกสบาย โดยไม่ทิ้งความเป็นรถลุยแบบดั้งเดิมของ Thar ไปเลย ต่อไปมาดูเรื่องสมรรถนะกัน Thar Roxx ใหม่นี้ใช้เครื่องยนต์ดีเซล 2.2 ลิตร M6 ซึ่งให้กำลัง 170 แรงม้าและแรงบิด 350 นิวตันเมตร ทำให้มีแรงขับเคลื่อนที่ยอดเยี่ยมในย่านความเร็วต่ำสำหรับการลุยนอกจากนี้ยังมีเครื่องยนต์เบนซินขนาด 2.0 ลิตร M Stalin ที่ให้กำลัง 150 แรงม้าและแรงบิด 320 นิวตันเมตร ทั้งสองรุ่น มาพร้อมกับเกียร์ธรรมดาและเกียร์อัตโนมัติ 6 สปีดระบบ ขับเคลื่อน 4 ล้อ ก็มีมาให้เป็นมาตรฐานทำให้รถคันนี้พร้อมลุยในทุกสภาพถนน มาถึงภายในห้องโดยสาร Thar Roxx 5 ดอมีการพัฒนาอย่างมากรูปแบบ 5 ประตูทำให้พื้นที่ภายในกว้างขึ้น และเบาะหลังยังสบายขึ้นสำหรับผู้โดยสารห้องโดยสารมีระบบ Infotainment หน้าจอสัมผัส ขนาด 7 นิ้ว รองรับ Apple CarPlay และ Android Auto ระบบปรับอากาศอัตโนมัติ และมีการออกแบบที่นั่งและคอนโซลใหม่ ให้ใช้งานสะดวกสบายขึ้นที่เก็บของในรถก็มีให้มากขึ้น ซึ่งเป็นสิ่งที่รุ่นก่อนขาดไป ในส่วนของราคา Mahindra Thar Roxx 5 ดอมีราคาเริ่มต้นอยู่ที่ประมาณ 28,000 ดอลลาร์สหรัฐ ในรุ่นพื้นฐานและรุ่นที่มีออปชั่นครบอาจจะสูงถึง 35,000 ดอลลาร์ถือว่าเป็นราคาที่คุ้มค่ามากสำหรับรถ SUV ที่ลุยได้ และมีฟีเจอร์ทันสมัย ขอบคุณที่รับชมวิดีโออย่าลืมกดไลค์และกดติดตามช่องของเราด้วยนะครับค่ะ